อันนี้
อืม
สาวน้อย
อืม
วัยยี่สิบเอ็ดเตเอ้ยวัยยี่สิบเจ็ด
เนี่ย
ลิ้นพันกันอีกแล้ว
ก็อ่าน
วัยยี่สิบเจ็ด
อ่านการพูดถือจิตดีนี่ไหม
จิตดีจิตชั่วอย่าเพิ่งมาเถียง
ว่าจะให้เล่านี่ก็ไม่เล่าเนาะ
จิตชั่วอย่าเพิ่งเล่า
วันหน้าเธอต้องมาเล่านะห้ามมาอ่านนะ
เออ โอเค อันนี้เขาบอกว่า
เออ
เขาสาวน้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ย
อืม
เขาแต่งลุงเจ็ดสิบสามนี่ปาด
สิบเจ็ดกับเจ็ดสิบสาม
ยี่สิบเจ็ดกับเจ็ดสิบเจ็ดสิบสามพ่อใหญ่ลบคูณ
ยี่สิบเจ็ดกับเจ็ดสิบสาม
แตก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 
ยี่สิบเจ็ดกับเจ็ดสิบสาม
สี่สิบหกปี
ถูกต้องไหม
สี่สิบหกห่างกันสี่สิบหกแกบอก
อืม ตากับหลานตากับหลาน
แกบอกว่าแกปลื้ม
อืมปลื้มว่า
ปลื้มปลื้มคุณลุง อ่า happy เห็นแล้ว happy
ว่าไป
อ่าไม่ได้เกี่ยวกับเงินกับทอง
อืม
เออ happy แต่ไม่จริงคุณลุงรวยดิแต่แต่สาวน้อย
ไม่เกี่ยวกับเงินกับทองแต่เกี่ยวกับเพชร
<laughs> แต่สาวน้อยดันบอกว่าเออสาวน้อยดันบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับคุณลุงรวยนะ
เออ
เออลึกๆอาจจะเกี่ยวมากๆเนาะ
อ่านให้มันจบก่อนกันนะ
เออ อันนี้อยู่ที่อินโดนีเซียกลายเป็นข่าวฮือฮาเมื่อเจ้าบ่าวเจ็ดสิบสามเจ้าสาวยี่สิบเจ็ด
อืม เออ อืม
ตามรายงานว่า
อืม
เอ่อเมื่อวันที่สองอู้ข่าวหลายวันเลย เจ้าบ่าวชื่อ ไซอุน
โอ้ย
เจ้าเธออ่านยัง
ใส่หุ่นเหรอ
ไซอุนออ่างออูนออุน
เออ
เจ้าสาวชื่อ ฟิตรี จัดพิธีขึ้นอย่างเรียบง่ายนะคะ
อืม
อ่าเธอเล่าว่าอ่าเธอเห็นคุณลุงเนี่ย เธอเห็นแล้วเธอแบบว่าชอบทั้งคู่เนี่ยเจอกันครั้งแรกที่บ้านหลานชายเป็นสื่อให้
อืม
ไซฮุนรู้สึกรู้สึกถูกใจ
ใส่หุ่น
ไซฮุนเป็นผู้ชายเนี่ยไซอุนขอโทษค่ะ
โอ้จะไปตะหุ่นเส้นอย่างนั้นแหละ
รู้รู้สึก เออนั่นแหละรู้สึกถูกใจ เออ ส่วน ส่วนฟิตรีมองว่าเขาเป็นคนดีมีความรับผิดชอบ
อืม อืม
ยอมรับในสิ่งที่เรารู้จักกันมา
อืม
เออทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจแต่งงานกันอย่างเรียบง่าย
เออ
แล้วก็เป็นครอบครัวเป็นครอบครัว
ได้ ได้จังมือละ
อ่าก็ได้จากมือได้หามือแล้ว
อืม
เออครั้งแรกก็ไปเที่ยวบ้านหลานรู้สึกไม่รู้สึกอะไรก็ก็เฉยๆนะ
อืม อืม
แต่แค่สองสัปดาห์ก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นเห็นรอยยิ้มเขาแล้วก็มีความสุขอะนะ
เออ
เออแล้วเขาก็เป็นเป็นคนที่แบบว่าเคยมีลูกมีเมียมาแล้วนะ
เออว่าไป
เอออุ้ยอายุปุ่นนี้ไม่เคยมีลูกมีเมียมันก็เกินไปแล้วเนาะ
มีคนหลานหมดเลย
เออเขาบอกว่าเขาแต่งงานกันเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ต้องการเงินต้องการทองหรอกเออไม่ได้คิดว่าคุณลุงร่ำรวยหรอกถูกชะตาก็เลยรัก
อืม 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 อืม
มีไหม
อืม
สาวน้อยหลงรักผู้เฒ่าด้วยใจมีไหม
ฉันไม่ได้เป็นสาวน้อยฉันเลยไม่รู้
<laughs> เธอสาวใหญ่เหรอเธอสาวใหญ่เหรอ
เออฉันก็ไม่ได้ ฉันก็ไม่ได้เป็นสาวน้อยอีกอย่างฉันก็ไม่เป็นหนุ่มน้อย
<laughs> เออเธอหนุ่มเหลือน้อยแล้ว
เออ ฉันก็เลยไม่รู้ว่า
เออ
มันจะจริงอย่างที่ว่าหรือเปล่าไม่รู้นะ
เออ
เออ
เอา
ไม่มีประสบการณ์
ไม่มีประสบการณ์เออ
<laughs> เออ
เออ
ไม่มีประสบการณ์เลยวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้
จ้ะ
ว่ามันจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
ดูกันไปยาวๆ
ดูกันไปยาวๆเนาะ